น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ บรรยากาศใต้ท้องทะเลเหนือ นางเงือกน้อยแอร่ากำลังหัดว่ายน้ำเพื่อเตรียมเข้ารับการทดสอบบรรจุเป็นนางเงือกอย่างเป็นทางการ
เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล แอร่าเหรอ ทำอะไรอยู่ หัดว่ายน้ำอยู่จ้า อ้าว ทำไมต้องหัดล่ะ เธอเป็นนางเงือกไม่ใช่เหรอ เธอว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ ก็ว่ายได้นะ แต่ยังไม่แข็ง อีกอย่างเดือนนี้ก็เป็นวันเกิดของเรา เราอะจะได้รับอาวุธประจำตัวนางเงือก และอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องทดสอบเพื่อบรรจุเป็นนางเงือกด้วยจ้า อ๋อ พอดีเราไปเที่ยวประจวบมา เราไปเจอปีศาจกำลังทำร้ายนางเงือก เราก็เลยเข้าไปช่วย หรอ แล้วนางเงือกทะเลใต้หน้าตาเป็นไงอะเธอ ก็น่ารักดีนะ ว้าว ในโลกนี้มีนางเงือกที่น่ารักเหมือนฉันด้วยเหรอเนี่ย เธอก็ระวังด้วยนะ ช่วงนี้ปีศาจออกอาละวาดบ่อยด้วย จ้า ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะระวังตัว เอาล่ะ เอาล่ะ เธอหัดว่ายน้ำต่อไปเถอะ ฉันไม่กวนเธอละ พอดีฉันก็กำลังจะถ่ายรีวิวหางนางเงือก โอเคจ้ะ บ๊ายบายจ้ะเพื่อน love บ๊ายบาย
ในขณะที่นางเงือกน้อยแอร่าหัดว่ายน้ำพร้อมกับเล่นโทรศัพท์ไปด้วยอย่างเพลิดเพลิน โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังว่ายเข้าสู่อาณาเขตของทะเลดำนั่นไงล่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ หนูน้อยแอร่า หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว ข้างหน้าเป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะแอร่า แอร่า แอร่า แอร่า
ช่วยด้วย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  ช่วยด้วย ช่วยด้วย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  ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้เจ็บ เอ๊ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่บ้านเรานี่
ตื่นแล้วเหรอนางหนู อยู่ดีๆก็มาให้ข้าจับตัว อ้อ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 